สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ด้านหน้าเป็นถนน4 เลน ตรงไปเนี่ยนะครับ ก็ไปเชียงใหม่แล้วก็สันป่าตองนะ แล้วก็ด้านหลัง มาจากอำเภอจอมทองนะครับ ด้านหลัง เนี่ยนะครับ แล้วก็ วันนี้ผมมีนัดถ่ายทำคลิปเนี่ยนะครับ ก็เป็นร้านอาหารนะแล้วก็ด้านในก็จะมีบ้านพักแล้วก็จะมี ห้องพักพนักงานด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยนะครับความกว้างอยู่ที่ 12 เมตรนะ ประตูลูดปิดเปิดอยู่ที่ 5 เมตรครับผม แล้วก็ภายในก็มีในส่วนของร้านอาหารนะครับ เป็นบริเวณหน้าร้านเนี่ยนะฮะ เป็นร้านลาบนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าแปลงหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ส่วนด้านหน้ากำลังทำเลย เป็นโรงงานผลไม้กระป๋องนะที่ผมสอบถามจากพนักงานเนี่ยนะฮะเป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาทำเลซึ่งเป็นบ้านเนี่ยแล้วก็อาจจะทำเป็นร้านค้าด้วยเนี่ยโหเรียนเชิญนะ เนี่ยนะอยู่ติดกับถนน4 เลนเลย ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 293 เมตรนะครับ นี่นะ โอเค เราเดินเข้าไปชม ภายในส่วนของบ้านแล้วก็หน้าร้านนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าร้านนะครับ นี่นะ นี่ปกติถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้ยอมรับว่าลูกค้าเยอะมากนะเป็นร้านลาบเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีบ้านพัก ด้านบนจะเป็นโครงเหล็กนะแล้วก็เป็นเมทัลชีตนะแล้วก็ติดตั้งฉนวนกันความร้อนนะครับ นี่นะ โอเค ทีนี้เราเข้าไปชม ในส่วนของภายในบ้าน อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับ นี่นะเจ้าของมีความประสงค์ที่ต้องการจะขาย เนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าอายุบ้านทั้งหมด 8 ปีนะ ลักษณะบ้านนั้นเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านบนกัน อันนี้เจ้าของกำลังยุ่งเลยนะ เพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วก็ วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยลูกค้าค่อนข้างเยอะมากๆเลย ทีนี้เราเข้ามาชม ภายในบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะกระเบื้องเป็น60 คูณ 60นะครับ เป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ภายในก็จะมีห้องนอน1ห้องพร้อมห้องน้ำนะครับในส่วนของ ห้องนอน 3.3 คูณ 3.8 เมตรนะครับ นี่นะลักษณะห้องนอน แล้วก็มีการติดตั้งแอร์แล้ว1เครื่องด้านบนจะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับ แล้วก็มีไฟดาวไลท์4ดวง ส่วนฝั่งนี้ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำ เนี่ยนะ ติดแม่ติด มีการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะครับเรียบร้อยนะ ในส่วนของห้องน้ำ 0.7 คูณ 2.8 เมตรเนี่ยนะห้องน้ำภายในบ้านนะ แล้วก็มีการติดตั้ง เหล็กดัดแล้วนะครับฝั่งนี้นะ ส่วนความสูงจากพื้นขึ้นด้านบนเนี่ยอยู่ที่3 เมตรนะครับ นี่นะ ลักษณะบ้านก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้นะครับ ทำเป็น คล้ายๆตู้เนี่ยเป็นราวตากผ้าห้อยผ้าเนี่ยนะครับแล้วก็พอเดินทะลุมาด้านหลังก็จะมีที่จอดรถเนี่ยนะฮะ สามารถจอดรถใต้ชายคานะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องพักพนักงาน2ห้องนะครับ นี่นะสำหรับคุณลูกค้าที่มีความประสงค์ที่กำลังมองหา ทำเลก็คือค้าขายแล้วก็เอาไว้สำหรับพักผ่อนหรือเป็นหน้าร้านด้วยเนี่ยเรียนเชิญนะเนื้อที่ทั้งหมด1ไร่กับอีก131ตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่6ล้านนะครับ นี่นะลักษณะหน้าร้านก็จะประมาณนี้เนี่ยนะครับ โอเค ทีนี้เรา เดินไปชมในส่วนของด้านหลังด้านหลังเนี่ยเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทะลุถนนเส้นหลังนะซึ่งเป็นถนนลาดยางนะครับด้านหลังนะ นี่บริเวณแนวรั้วจากฝั่งนี้นะครับมาชนฝั่งนี้ ความกว้างอยู่ที่12เมตรนะครับ นี่นะ ลักษณะ ตัวเหล็กเนี่ยเป็นโครงเหล็ก ต่อขึ้นไปนะครับแล้วก็มีติดตั้งฉนวนกันความร้อนนะครับ นี่นะ โอเคทีนี้เรามาชมในส่วนของ ห้องพักพนักงาน ฝั่งนี้จะเป็นห้องพักพนักงานนะฝั่งนี้ เมื่อกี้นี้ผมลองวัดดูแล้วนะ ในส่วนของ ห้องพักพนักงาน 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับ นี่นะ แล้วก็มีการติดตั้งบานเกล็ด ความสูงจากพื้นขึ้นด้านบนอยู่ที่2.80 เมตรนะครับ นี่นะขนาดห้องเท่ากันเลย2ห้องเนี่ยนะตรงนี้อีกห้องหนึ่ง เนี่ยนะ 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับ นี่สำหรับคุณลูกค้า ที่กำลังมองหาบ้านตามที่ผมแจ้งนะ อาจจะเป็นห้องพักพนักงานหรืออาจจะเอาไว้ทำเป็นห้องเก็บของเนี่ยได้เลยนะ ทีนี้เราเดินเข้าไป ในส่วนของด้านหลังส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนี่ยนะ สำหรับคุณลูกค้าที่มาใช้บริการก็จะเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเนี่ยนะครับฝั่งนี้เนี่ยนะ2ห้องนะ เนี่ยนะตรงนี้ นี่ มีแนวรั้วนะครับชัดเจนนะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนสักเพื่อนบ้านนะ แล้วก็ความลึกผมลองถามจากพนักงานจากด้านหน้านะครับไปชนถนนด้านหลังเนี่ยความลึกอยู่ที่190เมตรนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ คุณพ่ออยู่ตรงนี้นะ คุณพ่อเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับอยู่นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นในส่วนของเพิงที่จอดรถนะครับ แล้วก็ เดินถัดมา ในส่วนของลำไยทั้งหมด15ต้นนะครับลำไยแล้วก็มะพร้าวน้ำหอม15ต้นนะครับ นี่นะลำไยอายุลำไยน่าจะประมาณ7ปีนะที่ดูจากขนาดต้นเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะลำไยแล้วก็มีกล้วยเนี่ยนะครับ ที่ดินตรงเนี้ย ผมสอบถามจากเจ้าของเนี่ยเจ้าของเนี่ยมาถมผมหมดเงินไปหลายแสนเลยเพราะเดิมที่ดินตรงนี้นะครับ มันจะต่ำ เราสังเกตที่ดินเพื่อนบ้านก็ได้ครับเนี่ยนะเป็นพื้นดินที่ไม่ได้ถมนะของเพื่อนบ้าน เนี่ยนะมันก็จะต่ำทีนี้เจ้าของเนี่ยเขามาถมค่อนข้างจะสูงมากๆเลยเนี่ยนะ สำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญนะ ย้ำเนื้อที่ครับผม1ไร่กับอีก131ตารางวา ด้านหน้าติดถนน4เลนนะครับส่วนด้านหลัง ก็เป็นถนน ลาดยางซึ่งเป็นถนนวิ่งเข้าในส่วนของหมู่บ้านเนี่ยนะครับแล้วก็สถานปฏิบัติธรรมนะครับพิกัดอยู่ที่ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ครับผม นี่นะลำไย7ปีก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยมะพร้าวน้ำหอม เป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ นี่นะมะพร้าวน้ำหอม ปึ๊บ ที่ดินแปลงนี้ ลูกชายเจ้าของติดต่อผมมาโอ้โหยอมรับว่า น่าจะเกือบเดือนละทีนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะ วันนี้ก็มีโอกาสมาที่อำเภอจอมทองก็มาถ่ายทำให้เจ้าของเขา จักน้อยแน่ เนี่ยนะฮะมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจนนะครับ นี่นะ แล้วก็ตรงเนี้ย ความกว้าง อยู่ที่13เมตรนะครับแล้วก็มีประตูรั้วรูดปิดเปิดเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ทะลุมาก็เป็นถนนลาดยาง เนี่ยนะครับมีเพื่อนบ้านนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคลองชลประทานฝั่งนี้เนี่ยนะครับ นี่คลองชลประทาน ตรงนี้วิ่งไปก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับเนี่ยนะ อันนี้ด้านข้างแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะตรงนี้นะครับ นี่ให้ชมในส่วนของ ท้ายแปลงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีความประสงค์นะครับที่กำลังมองหาที่ดิน เพื่อที่จะไว้อยู่อาศัยด้วยแล้วก็เป็นหน้าร้านด้วยเนี่ยโหเรียนเชิญนะครับ นี่นะ โอเคครับผมส่วนราคาเจ้าของเปิดไว้ที่6ล้านนะครับทรัพย์ทุกทรัพย์ผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะครับผม เดินกลับครับ นี่นะย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งครับผมพิกัดอยู่ที่ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ครับผม ส่วนการเดินทางนะครับไป ตลาดสดธนาคารไปรษณีย์เพียงแค่3 นาทีเองนะครับไม่ไกลนะแล้วก็ไปศูนย์ราชการดอยหล่อเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่5 นาทีเท่านั้นนะครับไม่ไกลนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจโอเรียนเชิญเบอร์โทรเบอร์เดิม 080-147-6634 ครับผม ID Line ก็เบอร์โทรเนี่ยนะครับ นี่นะ ปึ๊บด้านหลังก็จะเป็นสวนนะ ถ้าในส่วนของลูกค้าถ้าเกิดว่า ลูกค้าเขารู้ ว่าตรงนี้เป็นร้านอาหารเขาจะวิ่งจากข้างหลังเนี่ยก็สามารถจอดรถได้เลย เนี่ยนะครับ โอเคครับผมไปนะครับ เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ไปนะครับ